ไหนทำอะไรมั่งนั้น เฮ้ยนั่นรถอะไรอ่ะ แล้วเขาทำอะไรนะ ขยับมาใกล้ๆนี่สิ สอนป้าด้วยนะ หืม ว้าว แบคโค นี่ไง อืมบ้านเล่นด้วย อืมเต็มแล้วเอาไป เอาไปเท
เอาป้าป้าใหม่ในตรง
เออทำแบบไหนนี่เหรอซึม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 อ่ะ โอเค อืมแล้วก็ยังไงต่อแล้วต้อง มาอีกแล้ว อ๋อมาเร็ว จีจีจีเอา
ป้าป้าเดี๋ยวก่อน
ถอยแล้วจีจีจี อืมอืม อืมโอ้ย
ตรงนี้ด้วย
ไม่พอ ไม่พอ ตายไม่พอ
เอาไปที่ห้องแล้วกูตั้งเบอร์
เอาไม่ใช่เหรอ ทำไมนั่นคือ ซื้อซื้อ
ที่ห้องแล้วกูตั้ง
อ่าอย่าใช้มือจับ อ่ะนี่ไป
ต่อก่อน
เต็มยัง
เต็มแล้ว
เต็มยัง โอเค เก่งมากเลย
อ่าคอลเลคชันแล้วสีแดง
เออเก่งมากเลย
ชอบแล้วก็ใส่
โอ้เก่งมากเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวโตกว่านี้หน่อยโอเค
เขาเรียกโตแล้วเปล่า